ครับ สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับผมมอสจาก Motto Creator Channel นะครับ กับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงเช่นเคย ย้ำกันทุกครั้งย้ำเสมอว่าผมดูอย่างตั้งใจ แต่ให้คุณผู้ชมรับชมด้วยความผ่อนคลาย ดูเป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิงพอนะครับ อย่าเอาไปตัดสินชีวิตใด ๆ นะ ที่ต้องย้ำกันทุกครั้งเพราะว่ามีคุณผู้ชมใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาทุกวันเออเผื่อคนที่มาดูครั้งแรกจะได้เข้าใจตรงกันนะครับ เพราะนี่คือการดูดวงโดยรวมโดยกว้างพลังงานรวมไม่สามารถตรงทุกท่านได้นะ ถ้าอยากดูให้ตรงให้แม่นยำกับตัวท่านมากยิ่งขึ้นก็ทักทายกันมาดูดวงส่วนตัวได้ที่ ไลน์ ไอ ดี motto เก้าห้า ที่ให้ไว้นี้นะครับ ค่าครูเท่าไหร่ก็ได้ตามศรัทธาเลยครับผมนะการดูดวงของผมจะเน้นไปที่การดูดวงแบบเปิดไพ่เลือกกองไพ่ Pick a card Pick a deck นะครับ โดยหลักๆก็จะมีไพ่ให้เลือกสามกอง จุดเริ่มต้นขอให้ทำใจให้เป็นสมาธิก่อน โดยมีองค์หลวงปู่ทวดเป็นองค์พระประธาน แล้วก็พอใจเป็นสมาธิก็เลือกกองไพ่ได้เลยนะครับ กองที่หนึ่งสีเหลืองสมเด็จวัดระฆัง กองที่สองสีม่วงหลวงพ่อรวย และกองที่สามสีแดงหลวงพ่อทันใจนะครับ อยากให้เลือกเพียงกองเดียวเพื่อให้ได้พลังงานตรงและคำตอบตรงใจที่สุด แต่แต่ถ้าเลือกแล้วรู้สึกไม่ตรง ให้ลองทำสมาธิใหม่แล้วเลือกกองใหม่ได้เลยไม่ต้องซีเรียสนะครับ อย่างที่บอกว่าดูเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ โอเคครับเมื่อเลือกกองไพ่แล้วก็มาดูกันเลยครับว่าวันนี้เราจะดูหัวข้ออะไรกันไปดูกันเลยครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือ เขามีอะไรอยากบอกคุณไหม คุณที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งคุณได้ไพ่ The Empress โอ้โห สวยงามเลยขึ้นต้นมาแถมมีราชินีดาบ Queen of Swords ไม่ต้องกลัวดาบ ราชินีดาบคือความแข็งแกร่งตัวคุณนั่นแหละ ราชาไม้เท้า นี่น่าจะเป็นฝั่งเขา หรือสลับกันได้ เดี๋ยวมาดูกันอ่า Page of Pentacles เด็กถือเหรียญนะ อ่ะ Page ในในไพ่บางสำรับนี่อาจจะเป็นมหาดเล็ก ไม่ต้องงงถ้าไปดูไพ่สำรับอื่นอ่าแปดถ้วย Eight of Cups มาขยายความกันคุณที่เลือกไพ่กองที่หนึ่ง เขามีอะไรอยากบอกคุณไหม เอาตามหน้าไพ่เลยนะ ไม่สามารถตรงทุกท่านนะครับนะ ถูกใจไม่ถูกใจว่ากันไป ลองมาดูกันว่าตรงหรือไม่ตรง อ่า คุณกองที่หนึ่ง The Empress เขาอยากบอกคุณว่าคุณช่างสวยสง่าเพียบพร้อมเหลือเกิน กรณีคุณผู้หญิงมาดู ถ้าคุณผู้ชายมาดูให้สลับพลังงานเป็นตัวคุณได้ เออ ประมาณนี้นี่คือพลังงานรวมดูเป็น Empress ไป Empress คือคนที่มีความเพียบพร้อมดูสูงสักสูงส่ง เป็นดาวเด่นในสังคมก็ได้ดูโปรไฟล์สูงอะเอาง่ายๆ โปรไฟล์คุณอาจจะสูงกว่าเขา เออ หรือต่อให้โปรไฟล์เท่ากัน พอๆกัน เขาก็มองคุณสูงส่งอยู่ดี พลังงานคนนี้ก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าคุณเท่าไหร่ ความเป็นราชาไม้เท้าเพียงแต่ว่า ผมมองว่าจากไพ่กองนี้คุณมีทั้งความเป็น Empress และเป็นราชินีดาบในคนคนเดียวกันทำให้สิ่งที่เขาอยากบอกคุณคือ เขายกย่องคุณนะ เขาชอบคุณเขาอาจจะถึงขั้นปลื้มคุณเลยแต่ไม่กล้ามาผูกสมัครรักใคร่ไม่กล้ามาผูกสัมพันธไมตรีแม้แต่ไม่กล้าเข้าหาคุณในบางคนในบางเคสเออเพราะว่านอกจากเขามองคุณสูงส่งแล้วเขามองว่าอย่างคุณน่ะจะสนใจเขาเหรอจะคบเขาไหมขออนุญาตใช้คำว่าบางทีนะเขาคิดถึงขั้นเจียมตัวขนาดที่ว่าคุณจะยอมลดตัวลงมาสนใจเขาไหมแบบนี้ด้วยซ้ำในบางคนเออเหมือนมองเครื่องบินแวบๆอย่างเงี้ยเออ แล้วคุณเองเอาประทานโทษ หน้าดุหรือเปล่าบุคลิกดูเงียบขรึมหรือเปล่าดูเป็นคนที่ดูซีเรียสตลอดเวลาหรือเปล่านี่ไม่ได้ว่านะขออนุญาตแนะนำขออนุญาตถามเพราะว่าเพราะราชินีดาบนอกจากความเก่งความแกร่งแล้วตีความทางกายภาพหมายถึงคนที่ดูน่าดุดูน่ากลัวดูไม่น่า ดูดูเอาเรื่องอ่ะพร้อมบวกอ่ะเออขออนุญาตพูดตรงๆแล้วกันดูพร้อมบวกดูน่าจะให้คุณให้โทษได้เสมอ ถ้าคนไม่รู้จักกันอาจจะมองว่าหยิ่งได้เลยดูมีโลกส่วนตัวสูงหน้าตาอาจจะไม่รับแขกนะโทษนะพูดตรงนะเออหน้าตาไม่รับแขกถ้าคนไม่รู้จักกันเขาจะกลัวคุณ ถ้ายังไม่รู้จักกันมากพอเขาอยากบอกคุณว่าเอาจริงๆเขาก็อยากเข้าหาคุณนั่นแหละแต่คุณสมบัติและลักษณะของคุณทำให้เขาไม่กล้าเข้าหานี่นี่คือสิ่งที่เขาอยากบอกแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป ตอนนี้เขากลายเป็นเด็กน้อยไปแล้วในความรู้สึกของเขาเออต่อให้เขามีพร้อมแค่ไหนต่อให้โปรไฟล์เขาไม่ได้ด้อยแต่ในความรู้สึกของเขาเขา เอ่อเหมือนกับอาจจะเรียกว่าด้อยค่าตัวเองเมื่อเทียบกับคุณเออเขาจะมองคุณสูงส่งและเขาจะรู้สึกว่าเขาเออเหมือนตัวหดลงกลายเป็นเด็กเล็กอ่ะเออจากผู้ยิ่งใหญ่ไม่ว่าเขาจะยิ่งใหญ่ในสังคมของเขาเป็นที่รู้จักอะไรขนาดไหนมีชื่อเสียงไหมอะไรขนาดไหนแต่พอเทียบกับคุณเขาจะรู้สึกว่าเขาตัวหดเหลือกระจิ๋วหลิวกลายเป็นเด็กเล็กแบบนี้ได้ แล้วก็ เออ เขาท้อใจนะ กับความสัมพันธ์นี้ต้องบอกตรงๆว่าเขาเริ่มท้อใจ ท้อใจล่วงหน้าไปแล้วแต่คนนี้อย่าคนนี้ไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิงก็แล้วแต่พลังงานสลับกันได้เออ เขาเริ่มลังเลแล้วว่าถ้าเขาชอบคุณ และเขายืนยันจะเดินหน้าต่อไปกับคุณเนี่ยมันจะสำเร็จไหมหรือจะถอยดีกว่าตอนนี้เขาเริ่มลังเลแล้วแต่อันนี้เขาคือเขาไม่ได้บอกคุณไงอันนี้เขาเป็นความคิดฝั่งเขาอืมผมว่าไปตามหน้าไพ่นะ แปดถ้วยมาเนี่ยมันก็ออกแนวเนี้ย เหมือนกับคนที่พยายามจะทิ้งอะไรไว้ข้างหลังเดินหน้าต่อไปอืมตีความสองอย่างนะอย่างที่หนึ่งเขาเคยผิดหวังมาจากที่อื่นเขาทิ้งอดีตไปแล้วแล้วอยากมาเริ่มต้นกับคุณก็ได้หรือสองเขาอยากเริ่มต้นกับคุณแต่เขาเริ่มลังเลว่าเขาจะดีพอสำหรับคุณไหมคุณจะเอาเขาไหมอะไรแบบนี้เขาเริ่มลังเลแล้วว่าเขาจะไปต่อกับคุณดีไหมถ้ากำลังคิดจะจีบก็คือจะเดินหน้าจีบคุณต่อไปดีไหมอะไรแบบนี้เออซึ่งอันนี้เราแนะนำตามหน้าไพ่เฉยๆไม่ต้องเก็บไปคิดกังวลนะครับนะผมย้ำเสมอว่าดูดวงต้องดูให้เกิดประโยชน์ถ้ารู้ก่อนป้องกันก่อนแก้ไขได้ก่อนแบบนี้จะเป็นประโยชน์มากถ้าคำทำนายดีก็เอาไว้เป็นกำลังขวัญกำลังใจเออแต่ถ้าคำทำนายไม่ค่อยดีอย่าเอาไปจิตตกอย่าไปเครียดอย่างงมงายเพราะคำทำนายผมไม่สามารถครอบงำชีวิตใครได้นะ เราเปิดไพ่เราอ่านตามหน้าไพ่ถ้ารู้สึกพลังงานไม่ตรงก็ทำสมาธิใหม่ดูกองอื่นเท่านั้นเองหรือจะเลือกเชื่อเลือกไม่เชื่อได้ตามใจคุณได้เลยนะอันนี้เราว่าไปตามหน้าไพ่ เขาอยากบอกคุณว่าอะไรเขาอยากบอกคุณว่าคุณสุดยอดอ่ะเออคุณ perfect คุณสมบูรณ์แบบเขาอยากคบหากับคุณอยากได้ใจคุณอยากครอบครองคุณอะไรก็ว่าไปอยากเป็นแฟนคุณอยากเป็นคู่ครองกับคุณว่าไปโน่นนะเพียงแต่ว่าที่ผมยังไม่ได้ทายไปในทางเรื่องการครองคู่มากนักเพราะไพ่คู่ครองไม่เด่น เอาเป็นว่าคนคนนี้อยากเข้าหาคุณแต่ยังไม่กล้านี่คือประเด็นสำคัญที่ขยายความมาให้ทั้งหมดเออนะตรงไม่ตรงลองดูนะย้ำนะถ้ารู้สึกไม่ตรงทำสมาธิใหม่แล้วดูกองอื่นได้เลยสิ่งที่เขาอยากบอกคุณตอนนี้คือคุณ perfect มากเขาสนใจคุณมากเขาชอบคุณมากบางท่านถึงขั้นอยากจีบอยากเข้ามาจีบแต่ยังไม่กล้านี่คือสิ่งที่เขาอยากบอกคุณเออเขาอยากบอกคุณว่าเขาชอบคุณมากอยากเข้ามาผูกสัมพันธ์ด้วยแต่ยังไม่กล้านะทำยังไงถึงจะมีโอกาสเข้าหาคุณได้อะไรแบบนี้ประมาณนี้นะครับคุณกองที่หนึ่งลองไปปรับใช้ดูถ้าคุณรู้สึกว่าคุณหน้าดุคุณยิ้มน้อยไปหรือคุณโลกส่วนตัวสูงไปแล้วคุณก็มีใจให้เขาคุณลองยิ้มให้เขาดิเออคุณลองเปิดใจนะลองลดกำแพงลงมาบางทีคุณเราคนเรามีกำแพงไม่รู้ตัวอ่าอันนี้เป็นเคล็ดไม่ลับแนะนำให้ถ้าคุณเองก็พอจะมีใจให้เขาสนใจเขาทักเขาก่อนก็ได้ยิ้มให้เขาก่อนเออแล้วก็จะเหมือนเจอโลกใบใหม่เซอร์ไพรส์เลยว่าเฮ้ยคุณก็ไม่ได้ดุร้ายนี่นะเออ friendly ใช้ได้นี่นะเออแล้วมิตรภาพมันจะเกิดนะครับการกระทำให้กันรอยยิ้มเล็กๆน้อยๆบางทีทำให้เขามีกำลังใจในการเข้าหาคุณได้ลองดูอ้าวโอเคครับผมเดี๋ยวไปต่อกองสองกันเลยครับไป โอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่สองกับการดูดวงไพ่ยิปซีวันนี้หัวข้อ เขามีอะไรอยากบอกคุณไหมคุณที่เลือกไพ่กองที่สองคุณได้ไพ่ ห้าดาบ Five of Swords ไม่ต้องกลัวดาบดาบเป็นคำเตือนบางอย่างแล้วก็สิบดาบ Ten of Swords ไม่ต้องกลัวดาบเช่นกัน บางทีมันคือความเจ็บปวดในอดีตหรือปัจจุบันก็ได้ไม่ต้องกลัวทุกอย่างมีทางแก้ไขเดี๋ยวผมแนะให้ หกเหรียญ Six of Pentacles เฮ้ยดีอยู่ สามดาบก็ไม่ต้องกลัวดาบอีกเช่นเคยนะ Three of Swords บางทีอาจจะมีคนมาเกี่ยวข้องมากกว่าสามคนขึ้นไปเออ มีบุคคลที่สามหรือเปล่า Temperance อ่ะมาขยายความกันคุณกองที่สองเขามีอะไรอยากบอกคุณไหมอ่าตามหน้าไพ่เลยนะผมอ่านตามหน้าไพ่เลยไม่สามารถตรงทุกท่านนะย้ำเสมอเผื่อท่านที่มาดูเป็นครั้งแรกจะได้เข้าใจตรงกันอ่า ว่าผมอ่านตามหน้าไพ่เลยนะอ่า ห้าดาบกับสิบดาบแถมมีสามดาบอ่ะเราว่ากันไปทีละขั้นไปทีละ step ไปทีละขั้นตอน ห้าดาบกับสิบดาบ ไม่คุณก็เขาแต่ท้ายว่าฝั่งเขาก่อน เคยผิดหวังมาเออเคยผิดหวังมาดูแล้วเนี่ยเขาเคยคบกับคุณหรือเปล่าเออ คนที่คุณนึกถึงคนนี้ว่าเขามีอะไรอยากบอกคุณไหมนี่คือคนที่คุณเคยคบหรือเปล่าคนที่เพิ่งเลิกกันไปหรือเปล่าเออประทานโทษที่ต้องถามตรงๆพลังงานมาขนาดเนี้ยมันมีคนเจ็บอ่ะมีคนเจ็บเออ เป็นความเจ็บในอดีตก็ได้หรือความเจ็บใหม่ๆใหม่ๆหมาดๆเลยก็ได้แผลสดก็ได้แผลเก่าก็ได้ มันมีการละทิ้งกันไปมีคนเจ็บ แต่ว่า มีคนอยากคืนดีอ่าอย่าเพิ่งหัวร้อนอย่าเพิ่งหัวเสียไม่ว่าคุณกับเขาจะเคยมีปัญหากันหรือไม่หรือจะเลิกไปแล้วจะเกลียดจะโกรธกันแค่ไหนแต่คนเราสามารถอภัยให้กันได้หรือถ้าอภัยไม่ได้ทำใจไม่ได้แยกย้ายกันไปได้แต่ตามหน้าไพ่บอกว่าเขามีอะไรอยากบอกคุณเขาอยากคืนดี เขาอยากมาง้อ ที่ทีเนี้ยแต่ทีเนี้ยไอความเป็นจริงมันคือว่า เขายังมาไม่ได้เป็นไปได้ว่า นะทีละอย่างนะหนึ่ง ฝั่งเขาเองก็มีคนมาชอบอยู่ หรือเขาที่เคยเผลอใจวอกแวกไปชอบใครแล้วเขาค้นพบว่าคนนั้นไม่ได้ดีอย่างที่คิดทำให้เขาปวดใจเออคิดว่าไม่น่าทิ้งคุณไปเลยไม่น่าจบกับคุณไปเลย ตอนนี้อยากกลับมาแล้วเออถ้ากรณีที่หนึ่งเขาเลิกจากคุณไปด้วยความไปหลงคนอื่นเขาจะเริ่มตาสว่างหูตาสว่างอยากกลับมานี่เคสที่หนึ่ง หรือกรณีที่สอง เลิกกันไปแล้วหรือแม้แต่ไม่ทันได้คบกันจีบกันไม่ติดก็แล้วแต่คุณเองก็มีตัวเลือกมีบุคคลที่สามบุคคลที่สี่บุคคลที่ห้าหรือมากกว่านั้นเกี่ยวข้องอยู่รายล้อมอยู่ทำให้เขาที่มองมาแล้วเห็นว่าคุณก็มีตัวเลือกทำให้เขาปวดใจก็ได้เช่นกันเออเหมือนกับการที่รู้สึกว่า อืมจะกลับมาครั้งนี้มันยากการจะมาง้อคุณครั้งนี้ยากเพราะคุณก็มีตัวเลือกมีคนอื่นให้เลือกเยอะแยะไปหมด เขาจะเกิดความลังเลใจดาบเยอะกองนี้อย่างที่บอกว่าไม่ต้องกลัวดาบเพราะมันเป็นตัวแทนของอ่าความเจ็บปวดบางอย่างความทุกข์ใจความคิดมากกังวลก็ได้ตอนเนี้ยพลังงานกองนี้กองที่สองนี้มาในทางที่ว่ามีโอกาสที่จะเป็นคนที่เคยคบหากันประมาณหนึ่งแล้วแล้วแยกกันไปเลิกกันไปใดๆก็แล้วแต่ตรงไม่ตรงลองดูนะครับถ้ารู้สึกไม่ตรงให้ทำสมาธิใหม่แล้วดูกองอื่นเออส่วนท่านที่ความรักดีงามอยู่แล้วไม่มีปัญหาใดๆแปลว่าพลังงานไม่ตรงสามารถปิดคลิปนี้ได้เลยหรือจะไปดูเพลินๆเล่นๆไปก็ได้อย่าไปคิดมากนะครับนะถ้าความรักของคุณดีอยู่แล้วรักคนรักรักแฟนมากๆอย่าเอาคำทำนายนี้ไปตัดสินแฟนโดยเด็ดขาดนะ พลังงานมาแบบนี้ผมก็ต้องทายตามนี้เขามีอะไรอยากบอกคุณเขาอยากบอกคุณว่าเขาอยากมาขอคืนดีชัดเจน เขาอยากมาขอคืนดีแต่ยังทำไม่ได้อืมไม่ว่าจะเหตุผลจากฝั่งเขาหรือฝั่งคุณก็แล้วแต่เป็นไปได้ทั้งสองฝั่งเออไม่ว่าฝั่งคุณจะมีคนเข้าหาเยอะคุณมีตัวเลือกหรือฝั่งเขามีคนเข้ามาจีบอะไรก็แล้วแต่และแม้แต่การที่เขาหูตาสว่างแล้วจากการที่เขาหลงผิดไปหาคนอื่นอะไรแบบนี้ได้หมดอืมแต่ไม่ต้องห่วงอ่ะมีใบนี้ออกมาสบายใจได้เลย เหตุการณ์มันจะคลี่คลายไปเองโดยอัตโนมัติเรียกว่า ขออย่างหนึ่งนะเออเมื่อพูดถึงเรื่องความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยสมหวังเนี่ยหลายท่านหัวร้อนหลายท่านกระฟัดกระเฟียดโกรธหรือว่าแม้แต่เอาความเครียดมาลงในคอมเมนต์มาลงในการระบาย อ่ามันไม่ใช่มันไม่ใช่ ผมแนะให้นะเอาตรงๆนะเราแนะนำด้วยความหวังดีถ้าคุณไม่ต้องการเขาแล้วคุณก็แค่เว้นระยะห่างเออ ลดละเลิกความเกลียดความโกรธความอาฆาตฝังใจไม่ว่าจะถูกกระทำใดๆไว้ก็แล้วแต่ ไม่งั้นมันจะกลายเป็นการจองเวรกันไม่สิ้นไม่สุดถ้าคุณแค้นเขาไม่สิ้นไม่สุด ระวังจะเจอคนใหม่ซ้ำรอยเดิมเอออันนี้ไม่ได้ขู่ไม่ได้แช่งไม่ได้ใดๆทั้งสิ้นแต่แนะนำจากประสบการณ์ดูดวงเยอะแยะอืมหลายคนปล่อยวางอดีตไม่ได้แค้นอดีตพอเจอคนใหม่ก็เจออีรอบเดิมเจอแบบเดิมอืมเพราะเป็นเจ้ากรรมนายเวรที่ผูกกันไม่จบไงครับนะ เจ้ากรรมนายเวรตัวใหม่เจ้าใหม่ที่มาในรูปแบบเดิมๆทำให้คุณเจ็บซ้ำๆอีกแต่ถ้าคุณอภัยให้เขาได้ถ้าคุณปล่อยวางได้อภัยให้เขาได้คุณมีโอกาสเจอคนใหม่ที่ดีมีโอกาสมีความสุขสมหวังมีโอกาสเลิกแล้วต่อกันแม้กระทั่งนะบางคนนึกไม่ถึงแม้กระทั่งมีโอกาสวนกลับมาดีกันก็ยังได้เออดีกันในที่นี้มีหลายระดับเช่นหนึ่ง ดีกันแบบโอเคฉันอภัยให้เธอเธออภัยให้ฉันจบกันแค่นี้ อ่าแล้วก็แยกย้ายไปเลยหายจากกันไปเลยระดับที่หนึ่งระดับที่สองให้อภัยกันและยังเป็นเพื่อนกันได้อ่าแต่ว่ามีระยะห่างแบบเพื่อนหรือสามดีกันแล้วคบกันใหม่อีกรอบตอนนี้เข้าใจกันมากขึ้นเพราะเคยแตกหักเคยทะเลาะเคยรู้แล้วว่า จุดบกพร่องมันอยู่ตรงไหนแก้ไขให้เรียบร้อยอภัยให้กันกลับมาคบกันใหม่นี่มันได้ถึงบอกการอภัยให้กันมีแต่จะเกิดสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะรับได้รับไม่ได้มากน้อยแล้วแต่ท่านจะพิจารณาแล้วกันแต่ผมขอแนะนำตามความจริงแบบนี้ลองเอาไปพิจารณาดูนะครับไพ่กองนี้มาทรงนี้ก็ต้องทายแบบนี้แหละเออ ยืนยันว่าไม่ต้องกลัวดาบไม่ต้องกลัวความเจ็บปวดเพราะว่าในที่สุดแล้วมันจะคลี่คลายได้แต่ดวงก็ส่วนดวงนะรู้ก่อนป้องกันได้ก่อนดูดวงอย่างมีประโยชน์อย่างงมงายปักใจร้อยเปอร์เซ็นต์ว่ามันต้องเกิดแน่ๆไม่ใช่ คำทำนายผมไม่สามารถไปครอบงำชีวิตคุณได้เออแต่คุณดูแล้วเนี่ยเอาไปทบทวนดูว่ามันตรงแค่ไหนเออ ที่ผมแนะนำมันจริงไหมตรงไหมเออลองประยุกต์ใช้ดูก็ดีนะอะไรแบบนี้เออลองอภัยให้กันสิเอ้ยมันก็ดีนี่นะทำให้ใจเย็นขึ้นสบายใจขึ้นโปร่งขึ้นไม่ต้องคอยมาโกรธกันอยู่ก็ดีนี่นะพี่มอสแนะนำก็ตรงทุกอย่างอะไรแบบนี้ลองไปทบทวนดูก็ได้เออนะทำได้มันก็ผลดีก็อยู่กับคุณเองคุณอภัยให้เขาได้เมื่อไหร่อะนะคุณเองที่จะมีความสุขเป็นคนแรกเออ คอยดูดิลองดูดิอ่า และอย่างที่บอกอ่ะ การให้อภัยกันมีหลายระดับเออหนึ่งให้อภัยแล้วจบแยกย้ายสองให้อภัยแล้วเป็นเพื่อนกันสามให้อภัยแล้วกลับมาคบกันต่อได้อีกเออลองดูนะคุณกองที่สองนะนี่คือสิ่งที่เขาอยากบอกคุณเขาอยากกลับมาขอคืนดีคุณอยากมาขอโทษคุณอยากมาขออภัยคุณแม้แต่อยากมาขออโหสิกรรมถ้าเคยทำเรื่องร้ายแรงไว้นี่คือสิ่งที่เขาอยากบอกคุณแต่ไม่กล้าบอกเออเพราะคิดว่าคุณยังโกรธอยู่แค่นะครับประมาณนี้นะครับโอเคครับเป็นกำลังใจให้ครับเดี๋ยวไปต่อกองสามกันเลยครับไป โอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่สามกับการดูดวงไพ่ยิปซีวันนี้หัวข้อเขามีอะไรอยากบอกคุณไหมอ่ามาดูกันนะคุณกองที่สามคุณได้ไพ่ The Devil ไม่ต้องกลัวปีศาจไม่ต้องกลัว Devil ในบางกรณีมันคือตัวแทนของเสน่ห์เออ The Fool คนมีความสุข Strength โอ้ดีงามอ่า The Hermit ดีครับดีกองนี้ดีมาก เพราะมี The World ปิดท้ายอ่ามี The World สรุปให้ มาขยายความกันกองนี้ทายง่าย ไม่ต้องใช้สมาธิเยอะ ไม่ต้องรวบรวมพลังงานเยอะทายง่ายมาก คุณกองที่สามเขามีอะไรอยากบอกคุณไหมตอนนี้ <laughs> มีมีมีเขาอยากบอกคุณว่าเขาหลงเสน่ห์คุณเขาให้แล้วโอ้คุณมีเสน่ห์เหลือเกินเจ้าประคุณเอ๋ย คุณพระช่วย เกิดมาไม่เคยเจอใครมีเสน่ห์แบบนี้มาก่อนถูกตาต้องใจหลงไหล อยากคบหาอยากเข้าใกล้อยากมาจีบแม้แต่บางคนคิดไกลไปถึงว่าอยากมีอะไรด้วย เออ <laughs> อย่าไปโกรธเขานะ ทุกคนมีสิทธิ์คิด เออ บางทีจิตใจด้าน Devil นะ จิตใจด้าน Devil ของเขาก็ได้ คิดไปถึงไหนตอนไหนแล้วเอาคุณไปจินตนาการอะไร และ Devil ก็เป็นตัวแทนฝั่งคุณเช่นกันว่าคุณมีเสน่ห์เหลือเกินทำให้เขารู้สึกไปได้ขนาดนั้น คุณดูมีความสุขอ่ะ เออ คุณดูมีความสุข The Fool นี่ลันลามาก อย่าไปแปล The Fool ตรงตัวว่าคนโง่นะครับ The Fool นี่คือไพ่ตัวแทนของคนที่มีความสุข มีความแจ่มใสมองโลกในแง่ดี การมองโลกในแง่ดีคือรู้จักมองหาสิ่งดีๆในสถานการณ์ต่างๆนะ มองโลกในแง่ดีไม่ใช่โลกสวยนะ เออ โลกสวยนั่นคือหลอกตัวเอง อะไรก็ดีไปหมด มันต้องดี มันต้องดี นั่นคือหลอกตัวเอง แต่มองโลกในแง่ดีคือโหยต่อให้เหตุการณ์มันแย่ แต่มันต้องมีข้อดีบ้างละนะ เออ ประมาณนี้ นี่คือคนมองโลกในแง่ดี รู้จักมองหาสิ่งดีๆ จากทุกสถานการณ์ ไม่ใช่โลกสวย ย้ำ ไม่ใช่โลกสวย คนโลกสวยคือการหลอกตัวเองว่ามันดี ทั้งๆที่มันแย่ นั่นคือโลกสวย แต่มองโลกในแง่ดีก็ดังกล่าว เออ รู้จักหาข้อดี แล้วก็ไม่กลัวไม่หวั่นไหวต่ออุปสรรค เออ ใจเก่งใจแกร่ง กล้าเสี่ยงในบางท่าน เห็นไหม ยืนลันลาอยู่ริมหน้าผา บางท่านถึงขนาดกล้าเสี่ยง เพราะว่าเกิดมาชาติหนึ่ง เกิดมาทั้งที เสี่ยงเป็นเสี่ยงกัน เออ ยิ่งความเสี่ยงมาก ก็มีโอกาสสำเร็จสูง บางคนมีแนวคิดมีความเชื่ออย่างนี้ก็ได้เช่นกัน เออ เรามักจะพบเห็นได้ในนักลงทุน อ่ะ ความเสี่ยงมากก็ได้มาก เออ แต่ก็เสี่ยงนะ อะไรแบบนี้ รู้ว่าเสี่ยงแต่ขอลองหน่อย เขาอยากบอกคุณว่าถ้ามีโอกาสถ้าเป็นไปได้ เขาอยากมาใกล้ชิดคุณ เออ อยากเป็นสิงโตน้อยๆในอ้อมกอดวงแขนของคุณ เออ ไม่ว่าเขาจะเจ๋งจะแน่มาจากไหน แต่เขารู้สึกว่าเขาจะต้องยอมมาสยบที่คุณนี่แหละ เออ เพียงแต่ว่าตอนนี้เขายังทำอะไรมากไม่ได้ เพราะคุณดูมีเสน่ห์อย่างร้ายกาจเหลือเกิน เออ แม้จิตใจเขาจะคิดไปไหนต่อไหนแล้ว แต่เขายังมองโลกตามจริง เขายังชั่งน้ำหนักความเป็นจริงว่าการจะเข้าหาคุณนั้นไม่ง่ายเลย เออ คุณมีเสน่ห์ขนาดนี้ต้องมีคนจีบเยอะแน่ๆเขาคิดไปแล้วเออคุณจะต้องไม่ไม่ไม่ง่ายกับใครขออนุญาตใช้คำตรงๆเลยนะไม่ง่ายกับใครเข้าหาคุณไม่ง่ายและคุณไม่ได้วางตัวง่ายๆกับใครเออได้ยากคบยากเผลอๆเขาจะมองคุณว่านะในแว็บแรกนะหยิ่งหรือเปล่าโลกส่วนตัวสูงหรือเปล่าขออภัยนะพูดตรงๆนะเออประมาณนี้สิ่งที่เขามองมาในแว็บแรกที่เห็นเขาอยากบอกคุณเหลือเกินว่าเฮ้ยอยากมาใกล้ชิดนะย้ำเลยสิ่งที่เขาอยากบอกคุณคืออยากมาใกล้ชิดหลงเสน่ห์คุณเขาให้แล้วอยากมาใกล้ชิดยอมคุณทุกอย่างอยากทำให้คุณทุกอย่างเอออยากเห็นคุณมีความสุขโดยที่เขาอยู่เคียงข้างแต่ยังทำอะไรไม่ได้ขออภัยที่ยังทำอะไรไม่ได้ตอนนี้เออนี่คือสิ่งที่เขาอยากบอกและเกิดคำถามนี้ขึ้นมาว่าเขามีอะไรอยากบอกคุณไหมเพราะแม้แต่การที่จะมาบอกกันเขาก็ยังไม่กล้าบอกเลยเออมันจะเกิดคำถามนี้ขึ้นมาแต่ขอให้สบายใจเลยว่า The World ออกทีไรมีข่าวดี แน่นอน ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะอะไรกับเขาจะมีระยะห่างแค่ไหนเพิ่งรู้จักกันหรือแค่มองกันไปมองกันมาไม่ได้รู้จักอะไรกันเลยแต่เห็นเห็นกันอยู่แบบนี้หรือเริ่มคุยกันหรือใดๆก็แล้วแต่และเขาจะยังไม่กล้าบอกอะไรคุณตอนนี้แต่อนาคตดีกับคนนี้ทายได้เลยนะหนึ่งนะจะเป็นเพื่อนที่ดีได้อย่างน้อยสองมีโอกาสได้เป็นคู่ครองถ้าคุณก็ต้องการเขาเช่นกันย้ำว่าถ้าคุณก็ต้องการเขาเช่นกันถ้าใจคุณตรงกันในอนาคตเหตุการณ์ทั้งหลายจะนำพามาให้คุณได้มาใกล้ชิดกันเองโดยอัตโนมัติเออคนที่ใช่จะไม่เหนื่อยคนที่ใช่จะไม่ต้องดิ้นรนคนที่ใช่จะไม่ต้องพยายามอืมบางคนแย้งบอกว่าเอ้าแล้วไหนว่าความพยายามคือความสำเร็จนั่นมันถูกส่วนหนึ่งหมายถึงพยายามในเรื่องที่ควรพยายามแต่ไอการเป็นคู่ครองกันเรื่องพรหมลิขิตเรื่องบุญจัดสรรอะไรแบบนี้บางทีพยายามไปก็ไม่เกิดอะไรขึ้นคุณลองไปสังเกตนะไม่รู้นะแนะนำนะบางคนเนี่ยอืมบางทีนะเราอยากได้ใจจะขาดพยายามแล้วพยายามอีกไม่ได้อยากมีคนรักอยากมีคู่ครองไม่ได้พยายามยังไงก็ไม่ได้แต่พอวันที่เราอยู่สบายๆใจมีกิจกรรมอื่นทำไปเพลิดเพลินกับการทำงานหรืออยู่กับครอบครัวอยู่กับพ่อแม่ดูแลพ่อแม่ใจไม่คิดเรื่องความรักจะมีคนเข้ามาเองเออมาง่ายๆแล้วเป็นคนดีด้วยเกินคาดด้วยคุณเคยเจอไหมเคสนี้เออผมกล้าแนะนำให้เลยในเวลาที่ไม่คาดคิดเวลาที่ไม่อยากได้มักจะได้แต่ถ้าใจจดใจจ่ออยากได้จะไม่ค่อยได้เออถึงบอกอย่าประมาทเรื่องโชคชะตาบางคนบอกโอ้ยฝืนดวงได้อ่ะก็ลองดูสักตั้งดินะ <laughs> อย่าได้ล้อเล่นกับเรื่องดวงชะตาคุณสามารถเลือกปฏิบัติได้แต่ในที่สุดโชคชะตาที่กำหนดไว้แล้วจะพาคุณกลับมาสู่จุดที่ควรจะเป็นแน่นอนเออบางคนดิ้นรนแทบตายเพื่ออยากทำอาชีพหนึ่งสุดท้ายก็ไม่ได้ทำต้องกลับมา ทำในสิ่งที่โชคชะตากำหนดเออความรักก็เช่นกัน เพราะฉะนั้นคุณกองที่สามนี้ไม่ต้องห่วงนะไม่ว่าตอนนี้สถานการณ์จะเป็นอย่างไรเขาจะยังไม่กล้าเข้าหาคุณเขาจะยังไม่กล้าบอกคุณใดๆก็แล้วแต่แต่เชื่อเถอะว่าเขาอยากบอกคุณว่าเขาอยากคบหาคุณอยากเป็นคนพิเศษของคุณอยากให้คุณเป็นคนพิเศษของเขาประมาณนี้คุณกองที่สามใช้ชีวิตตามปกติเดี๋ยวดีเองครับคอยดูแล้วกันนะโอเคครับเป็นกำลังใจให้ครับผม